I'm a fucking crazy shit.
สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมนายอาตี๋แปงกับเกม Stone Age Begins ในตอนที่สามนั่นเองนะครับวันนี้ก็กลับมาผจญภัยกันต่อกับเหล่าไดโนเสาร์ที่น่ารักนั่นเองนะครับแหมก่อนอื่นต้องเข้าห้องวิจัยไดโนเสาร์ไปฟักไข่ก่อนนั่นเองครับไปกันเลยมาแล้วก่อนอื่นศูนย์ฟักไข่ไดโนเสาร์ครับผมเอาแล้วครับก่อนอื่นเราต้องทำการฟักไข่ไดโนเสาร์นะครับนี่ทั่วไปถึงหายากนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้อะไรเอ่ยมาลุ้นกันครับผมเอาตัวหายาก
ยินดีต้อนรับสู่ห้องวิจัยไดโนเสาร์
มาเลย คูเคอร์ ได้ตัวประมาณสองดาวครับผมแหมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เอาแล้วครับเราจะมาฟักไข่สุ่มระดับสูงนั่นเองครับแหมมีตัวหายากถึงตำนานนั่นเองครับนี่เอาเลยครับผมเอาตัวตำนาน เมกาลอสตัวนี้โอ้โหเหมือนกบเลย <laughs> กบมีปีกด้วยนะครับตัวนี้โอเคออกมาเรียบร้อยนะครับมาก่อนอื่นก็ต้องทำ quest นะครับนี่ไปกันเลย เอาละครับตอนนี้ก็เล่นถึงด่านที่เก้านั่นเองครับมามาดูกันหน่อยโอ้โห จ่าฝูงขึ้นตัวแล้ว <laughs> มีท่าแบบโคตรทุเรศนะเมื่อกี้นี่ชื่อแกรมกอนะครับมาโอเคเอาละครับทีมเราก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองครับโอเคถ้าพร้อมแล้วอุ๊ยเอาเพื่อนไปคนหนึ่งดีกว่าเอาตัวไหนดีเนาะโอ้โหห้าดาวเลยเหรอ The Story นะครับเออมาหน่อยเพื่อนไปกันเลยมาแล้วครับผมโอ้โหไซนัสทิศใต้ครับผมด่านที่เก้ามาแล้วปลาปากกระเป้า <laughs> ก่อนอื่นครับมาทำการโจมตีอัตโนมัติครับผมนี่โอ้โหไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเรายกเลิก auto ก่อนนะครับ <laughs> โอ้ ตอนนี้แม่งตายหมดเลยครับผมโอ้โหโหดจริงๆครับนี่โอ้ตัวตรงกลางนี่เหมือนตัวเราแล้วแหมตัวลายครับผมโจมตีต่อเนื่องไปที่ตัวกลางครับผมเอาเลย นี่แน่โอ้โหรุนแรงมาแล้ว <laughs> ดีตายครับผมโอ้โหโดนท่าหมุนเตะเอาละอือโดนโขกแล้วจ้าโอ้โหเอาละโจมตีเลยแล้วกัน นี่ตายหมดเกลี้ยงมาแล้วเจอบอสแล้วครับผมตอนนี้เอาละครับเราจะมาใช้ท่ารวมพลังที่ตรงกลางนะครับอ่าแล้วก็หมอบป้องกันแล้วก็กัดต่อเนื่องที่ตัวตรงกลางเอาเลยโอเครวมพลังครับผม อุ้ยไอ้นี่ก็รวมพลังเหมือนกันโอ้ยชาร์จพลัง อุ้ยน่ากลัวละนี่กัดก่อนเลยโอเคนี่เตะโอ้โหระเบิดพลัง อุ้ย รุนแรงโอ้โหกระเด็นมาถึงตัวด้านหลังครับโจมตีต่อเนื่องไปที่ตรงกลางครับผมมาเลยเพื่อนนี่โอ้โหสองทีนี่เลือดลดหวบโอ้โหจิ้มเตะหมุนตัวโอ้เอาโอ้โหตัวยักษ์นะครับอ่าโอเค turn ที่เจ็ด เอาเลยแล้วกันนี่เนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงเตะแม่งเลยตาย <laughs> เรียบร้อยครับผมโอ้โหได้อะไรมั่งเอ้ยกลอง <laughs> เฮ้ยไตรเซราทอปปะเนี่ย <laughs> ตัวนี้น่ารักครับผมเอาละครับผมตอนนี้ก็ถึงด่านที่สิบนะครับรู้สึกจะเป็นด่านสุดท้ายสำหรับในแผนที่นี้ โอ้โหเอ้ยใครวะ จ่าฝูงคือทุนกานะครับอ่าเป็นใครก็ไม่รู้โอ้ยพลังชีวิตโคตรเยอะถ้าพร้อมแล้วก็เอาเซตนี้แล้วกันนี่แล้วก็เอาเพื่อนไปสักคนหนึ่งนะครับอ่ะคนนี้แล้วกันไปกันเลยด่านสุดท้ายนั่นเองนะครับเฮ้ยอะไรเนี่ยที่หลบภัยสัตว์ล้ำค่าครับผมมาแล้วโอเคโจมตีเลยแล้วกันมาจัดการเลยเพื่อนนี่แน่โอ้โหจิ้มมันหลบหลีกได้โอ้โหตายไปแล้วตัวหนึ่งโอ้โหโดนโขกโดนโขกอีกตัวนี่แน่ดีดกลับฮะโอเคก่อนอื่นขอทำการโจมตีละกันนี่เนี่ยเตะโอ้โหหมุนตัวตายเกลี้ยง โอ้โหโดนอีกแล้วอืมตัวตรงกลางไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่าป้องป้องกันเหรอจ๊ะโอ้โหเรียบร้อยมา เฮ้ยทำอะไรอ่ะโอ้ยโอ้โหติดพิษอือหือใช้พิษเหรอแกนี่แน่โดนจ้วงหน้าตายไปซะผู้ฝึกสัตว์วูดดี้เข้าได้เมื่อผ่านเงื่อนไขเฮ้ยลองลงไปข้างล่างได้ไหมเนี่ยเอาละครับผมลงด้านล่างกันที่หลบภัยสัตว์ล้ำค่าครับเฮ้ยจับได้หรือเปล่าวะตัวนี้โอเคก่อนอื่นรวมพลังครับผมแล้วก็หมอบเอาเลยจัดการเลยเพื่อนเอาละ เฮ้ยเพิ่มพลังโจมตีครับผมนี่ป้องกันไว้ก่อนเตะ เรียบร้อยตายเกลี้ยงโอ้โหเจ็บนะเว้ยโอเคจับได้ไหมโอ้ตัวตัวนั้นจับไม่ได้ไอ้ตัวนี้ขี้เกียจจับไม่เอาเตะเลยแล้วกันเออเอ้ยหลบได้เตะหมุนตัวโอ้โหโดนทีนึง โอ้ยเลือดหวบ มาแกต้องตายแล้วล่ะจังหวะนี้เนี่ยเพิ่มพลังโจมตีไม่ทันแล้วจ้วงหน้า <laughs> ไอ้กบมีหูก็เรียบร้อยนะตายไปแล้วเรียบร้อยเฮ้ยเจอบอสแล้วโอ้โหจะเป็นยังไงเอ่ย โอ้โห <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่เป็นตัวโจรเหรอเนี่ยโอ้โหเจ้าของสะพานทิศเหนือ อ่าเป็นตัวโจรเฟ้อฟ้าทุนกานะครับมาอย่างนี้ต้องจัดการครับผมโจมตีต่อเนื่องไปที่ตัวตรงกลางกัดต่อเนื่องเอาละ จัดการเลยเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยรุนแรงรุนแรงเหรอจ้าสองทีเกือบตายนี่แน่ฟันอีกทีนึงไม่ยอมตายต้องฟันนี่โอ้โหจ้วงเตะ โดนดีด หมุนตัวอ่าโอ้โหโดนกระบองโอ้ยตัวตรงกลางใกล้ตายแล้วมาเดี๋ยวลองเปลี่ยนสักหน่อยเอาแล้วครับเปลี่ยนตัวตรงกลางครับนี่ใช้ skill ด้วยมาเลยเพื่อน โอ้โหหมาหอน <laughs> เออเอาเลยนี่โอ้โหหมุนตัวทีเดียวอือหือดีดหางต่อตายเลย <laughs> สุดยอดโหดอุ้ยอะไรวะทำไมกลายเป็นตัวไม้อ๋อมันเป็นตัวล่อนะโอ้โหโอ้โห <laughs> ลุมโจมตีซะรวดเร็วอือหือเอาเลยเพื่อน มันต้องแพ้แล้วล่ะโอ้โหนาสะบัดจมดินโอ้โหโดนกระบองตัวเองทับ <laughs> เรียบร้อยสุดยอดเรียบร้อยครับผมแหมเมื่อกี้มันก็หนีไปแล้วเรียบร้อยนะครับเจ้าโจรทุกคนนั้นนี่ได้ อี พี เพียบอ่าโอ้โหได้ตังค์อุ้ย อะไรเอ่ยไดโนเสาร์หินมาแล้วโอ้โหไซนัสทิศเหนือตอนนี้เราก็เคลียร์ quest ตรงนี้จบเรียบร้อยนะครับ นี่ใครวะเนี่ยผู้ที่รู้อดีต เจ้าคือเมลินหรือเปล่าอะไรนำพาเจ้ามาที่นี่ <laughs> โอเคเนื้อเรื่องไว้ก่อนแล้วกันอุ้ยตอนนี้ก็เริ่มบทที่สองนะครับ อ๋ออย่างนี้นี่เองโอ้โหเยอะมาอุ้ยอะไรวะเนี่ยรางวัลสำเร็จเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเคไปด่านที่ยี่สิบเอ็ดนะครับโอ้ยจ่าฝูงคือเจ้าหมูตัวนี้นี่หน้าตาดุร้ายมากครับผม skill อะไรเอ่ยโอ้อย่าตีนะสร้างความเสียหาย สองร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีโอ้โอเคอ่าก็เซตนี้แล้วกัน เซตเดิมนะโอ้ยไดโนเสาร์เพียบตัวนี้อะไรเอ่ยตัวนี้แล้วกันครับผมมาฝากด้วยนะเจ้ากริดล็อกไปกันเลยครับผมมาแล้วครับแม่เป็นด่านทะเลทรายนะครับโอ้โหสุดยอดมาเลยเพื่อนอตอนนี้ก็เจอเจ้าหมูทะเลทรายนะครับ ขอจับขอจับก่อนแล้วกันอ่าจับนะครับแล้วก็ที่เหลือโจมตีนี่จับมาเลยได้หรือเปล่าสำเร็จ <laughs> จับมาแล้วเรียบร้อยตัวหนึ่งโอ้โหทีนี้ก็อัดยับอือหือตัวอะไรก็ไม่รู้บาร์บีคอนหรือเปล่า <laughs> เอาละโจมตีโอ้โห อ้าวทำอะไรวะมีท่าหัวใจด้วยนี่หมุนเตะอือหือนี่แน่นึกว่าเก่งแล้วจ้าฮะ โอ้โหอ้าวเรียบร้อยไปหัวล้อกับมันอีก อ้าวเฮ้ย อ้าวหายไปไหน ไอเวนเอากลับมาแล้วอือหือไดโนเสาร์เราหายไปเอากลับมาแล้ว <laughs> เฮ้ยอะไร skill อะไรโคตรตลก <laughs> เอาละครับมาด่านที่สองเรียบร้อยนะครับรวมพลังโจมตีแม่งเลยแล้วกัน โอเคแค่นี้แหละ รวมพลังครับผมขอชาร์จพลังหน่อยนี่เตะอือหือนี่โอ้โหโจมตีโดนตัวเดียวเองไม่คุ้มเอาซะเลยครับผมโอ้โหโดนดีดนี่แน่ชนเอาละโจมตีเลยกันอืมเดี๋ยวบอสค่อยว่ากันโอ้โหหมุนตัวเตะอ้าวจะแย่งกันตีทำไมวะเนี่ย โอ้ยเรียบร้อยโอเคจัดการอืมจ้วงเตะตายครับผมโอ้โหมาแล้วโอ้โหบอสหมูตัวเบลเลอร์เอาละก่อนอื่นป้องกันนะครับแล้วก็ โจมตีต่อเนื่องกัดต่อเนื่องเอาเลยเพื่อนโอ้โห โดนชนโอ้โหเลือดแรง นี่ป้องกันครับนี่เรียบร้อยตายครับผมอ่าคำรามด้วยนี่แน่ฟันจ้วงเตะโอ้โหโดนเตะโดนเตะ โอ้โหหมุนตัวโอ้โหอย่าให้สัตว์เลี้ยงเราตายนะแม้นค่าความภักดีจะลดเอาละโจมตีต่อเนื่องเปลี่ยนตัวด้วยแล้วกัน อ่าเปลี่ยนตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้ skill เรียกสึนามิ ไปเลยครับผมเรียกสึนามิอ๋อเป็นปลานี่เองอือหือสุดยอดเอาเลยเรียกคลื่นสึนามิโอ้โหโดนเป็นกลุ่มครับผมมานี่ตีโดนจุดอ่อนรุนแรงมากครับผมโอ้โหเตะปลาปลากระเป้าของเรา เรียบร้อยครับผมบอสตาย สุดยอดอุ้ยอยากได้ปลาว่ะตัวนี้น่ารักมากครับผม นี่ชัยชนะเป็นของเราครับผมได้อะไรเอ่ย เฮ้ยจับหมูได้หรือเปล่ามาดูครับผมโอ้โหหนีไปแล้วเรียบร้อยอุ้ยเซ็งเลยเอาละครับผมเราจะมาทำการอัปเกรดไดโนเสาร์ของเรากันบ้างครับมาอัพตัวอะไรกันดี นี่ตัวนี้รู้สึกว่าจะโอเคนะครับมาขออัพก่อนแล้วกัน เลเวลครับ นี่ เอาละกินเข้าไปเลยเพื่อนอืมยังไม่ฟื้นอีกเหรอโอ้โหมีเยอะมีเยอะเนี่ยเลเวลสิบสองแล้วอ่าโอเคต่อไปวิวัฒนาการสงสัยจะไม่ได้ต่อไปก็เจ้าตัวนี้นะครับมา กินเข้าไปเลยเพื่อนจระเข้ของเราพันกิโน่นะครับโอเคอือเป็นเลเวลสิบสอง อ่าเดี๋ยวเราจะมาหาไดโนเสาร์สี่ดาวเพื่อมาใช้กันนะครับ นี่เจ้าตัวนี้ก็คือตัวใหม่นะครับโหรู้สึกว่าจะเป็นท่าคลื่นพลังโจมตีนะครับแหมน่าสนใจจริงๆนี่ก็คือเจ้าไดโนเสาร์ที่อยู่ตรงกลางของเรานั่นเองนะครับแหมตัวนี้ก็มีพลังที่ประเภทป้องกันนั่นเองมาเรามาดูกันว่ามีตัวไหนที่เป็นพลังป้องกันกันอีกบ้างนะครับโอ้โหรู้สึกว่าจะไม่มีเลยเว้ยก็ไม่เป็นไรครับใช้ตัวเดิมไปก่อนก็ได้ครับผมโอ้ยครับก็สำหรับใน Stone Age Begins ในตอนที่สามนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ